สวัสดีครับน้องๆ วันนี้พี่หมีมาทำหน้าที่สอนแทนคุณครูนิเนน เพราะว่าแกไปสำรวจดาวอังคารยังไม่กลับมาเลยครับ <laughs> เลยต้องลำบากพี่หมีลุกขึ้นแต่หัวรุ่งมาสอนน้องๆเนี่ยง่วงก็ง่วงมากเลย เอาละก่อนอื่นพี่หมีต้องขอแนะนำตัวให้น้องๆรู้จักก่อนนะครับ พี่หมีมีชื่อว่าจุกปลิกปลิกปลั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 กหรือเรียกสั้นๆว่าพี่หมีตุยนุ้ยก็ได้ครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ เราจะไปเรียนรู้ในเรื่องของ myself ซึ่งแปลว่าตัวฉันเองนั่นเอง แต่ว่าปกติแล้ว เราไม่ได้เรียนแค่ตัวเราเองใช่ไหมครับ จะต้องมีเรื่องเพื่อนแล้วก็สิ่งต่างๆรอบตัวด้วย เพราะว่าปกติแล้ว เราก็เป็นคนอยากรู้เรื่องเพื่อนอยู่แล้วนี่นา ถ้าอย่างนั้น ถ้าน้องๆพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้กันเลย ไปเลยครับ The first one, you have to learn about vocabularies. อันดับแรกนะครับ น้องๆต้องเรียนรู้เกี่ยวกับคำศัพท์ก่อน ก่อนที่จะไปเรียนเกี่ยวกับตัวอย่างประโยค เรามาดูที่คำศัพท์คำแรกเลยครับ Introduce Introduce Spell the word, please. สะกดตามพี่หมีนะครับ I N T R O D U C E Introduce คำนี้แปลว่า แนะนำครับผม ไปคำที่สองกันเลยครับ Myself Myself คำนี้แปลว่า ตัวฉันเองหรือตัวเองนั่นเอง รวมกันกับคำเมื่อกี้ introduce myself ก็แปลว่า แนะนำตัวเองนั่นเองครับผม ไปดูกันที่คำที่สามกันเลยครับน้องๆ มากันที่คำนี้ครับ study study S T U D Y study แปลว่า เรียนครับผม ต่อไปอันนี้นะครับจะเป็นแค่ตัวอย่างคำศัพท์บางคำเท่านั้น ที่เหลือพี่มีได้ใส่ไว้ให้ในใบความรู้เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นน้องๆจะต้องไปศึกษาเพิ่มเติมด้วยตัวเองนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราลองไปดูตัวอย่างประโยคสักสองสามประโยคกันครับ อย่าเพิ่งเบื่อพี่หมีกันนะครับ ไปกันเลยครับน้องๆ ต่อไปเดี๋ยวเราลองไปดูบทสนทนาง่ายๆ ซึ่งพี่หมีก็ได้สมมติตัวละครขึ้นมา นั่นก็คือ คนแรก น้องยาย่าคนงามของเรา แล้วอีกคนหนึ่งก็คือ น้องลิซ่าคนสวยนั่นเอง เราลองไปดูตัวอย่างประโยคกันเลยครับผม น้องยาย่าเห็นเพื่อนเดินมา รีบทักทายก่อนเลยครับ Hello ซึ่งแปลว่าสวัสดี น้องลิซ่าไม่รอช้า Hi What's your name? สวัสดี เธอชื่ออะไรเหรอ My name is กรองการ You can call me Yaya. ฉันชื่อกรองการน่ะ แต่เธอเรียกฉันว่ายาย่าก็ได้นะ What's your nickname? ชื่อเล่นเธอชื่ออะไรเหรอ My nickname is Lisa. Where do you come from? ฉันชื่อลิซ่าน่ะเธอมาจากที่ไหนเหรอ I come from China. ฉันมาจากประเทศจีนน่ะ เห็นตาตี๋ๆแบบนี้คนจีนนะจ๊ะ และนี่ก็เป็นตัวอย่างประโยคนิดๆหน่อยๆที่พี่ตุ้ยนุ้ยเอามา ที่เหลือน้องๆจะต้องไปศึกษาในใบความรู้เอาเองนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราลองไปดูใบงานที่หนึ่งกันครับผม The first worksheet ใบงานที่หนึ่ง Directions คำสั่งก็คือ Answer the question by using your information. ให้นักเรียนตอบคำถาม โดยใช้ข้อมูลของตนเองนั่นเองครับผม เราลองไปดูตัวอย่างกันเลย Example ตัวอย่างจะเห็นได้ว่า พี่ตุ้ยนุ้ยได้ให้คำถามมา What is your name? ดังนั้นเวลาน้องๆจะตอบ What is your name แปลว่าเธอชื่ออะไรใช่ไหมครับ พอน้องๆจะตอบก็ต้องเขียนชื่อตัวเองนะครับ สมมุติว่าคนที่ตอบก็คือ น้องลลิตา ก็ต้องเขียนว่า My name is ลลิตานั่นเอง ระวังนะครับ ถ้าใครลอกของเพื่อนมาเนี่ย อาจจะเปลี่ยนชื่อโดยไม่รู้ตัวนะครับผม ถ้าโดนครูนี่แนนจับได้เนี่ย อย่าหาว่าพี่ตุ้ยนุ้ยไม่เตือนนะ อีกอึดใจเดียวแล้วครับน้องๆ เราไปดูใบงานที่สองกันเลย ซึ่งเป็นใบงานสุดท้ายแล้ว พี่ตุ้ยนุ้ยกำลังจะได้นอนแล้ว Fill the sentence in the blank. ให้น้องๆ เติมประโยคที่หายไปลงในช่องว่างนั่นเอง Example ตัวอย่างนะครับ พี่หมีจะเว้นช่องว่างที่ประโยคคำถามมา แล้วก็เขียนคำตอบมาให้ ตัวอย่างข้อที่หนึ่ง เจลตอบว่า My name is Jel แต่ว่าฟ้า ควรจะถามว่าอย่างไร น้องๆก็ต้องเอาคำถาม ไปเขียนในช่องว่างที่พี่หมีเว้นไว้ให้นะครับ หวังว่าทุกคนจะทำการบ้านได้นะครับ แล้วก็นำมาส่งคุณครูนี่แนนอย่างถูกต้องครบถ้วน ได้คะแนนเต็มทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ พี่หมีต้องขอลาไปนอนก่อนอ้าวเพราะว่าพี่หมีง่วงเหลือเกินแล้วครับ แล้วเจอกันใหม่ เมื่อครูนิเนนไปสำรวจดาวอังคาร หวังว่าเราจะได้เจอกันอีกนะครับ See you later. Goodbye.